อ่านเห็นไหม
อ่าเข้ามาแล้ว
พูดไม่ทันนะครับก็เริ่มเข้ามาแล้วครับเขารู้เวลาครับเขารู้เวลา
อ่าใช่ครับหมายเลขหนึ่งสามเจ็ดชัยนันชัยรบนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นผู้นำสำหรับในการ qualify ด้วยนะครับเป็นอันดับหนึ่งนะครับจากทีม เค สี่สิบห้า Maxima Charlie Design สมุนไพรพรมลังสี
Sighting lap เข้ามาเลยนะครับตอนนี้นักแข่งเริ่ม sighting lap เข้ามาเขามีเวลาของเขานะฮะเขารู้เวลานะครับเราประกาศเป็นภาษาอังกฤษก็มีเวลาในช่วงนั้นจริงๆนะครับ
ครับ ครับเอาลำดับ
เอาเข้ามาเป็นคันที่สองครับหมายเลข
สิบเจ็ดพนการบุญชาลีนะครับ Honda Asia บอวิน พี ที ที Lubricant
อันนี้เป็นในรุ่น Junior Pro เอ็ม เอ็กซ์ ทู อายุไม่เกินยี่สิบปีนะครับ ถัดมาหมายเลขสามครับ
อนุกูลวิบูลย์สิริชัยครับจาก ดับเบิลยู อาร์ ซี วาลิคอนกรีต เค เอส Corset อิเดมิสึ
วันนี้ก็ได้โค้ชณัฐวุฒิเอี่ยมดีมาเป็นโค้ชด้วย
ครับ
นะฮะแล้วก็น้องโน่นี่อยู่สกลนคร
ครับหมายเลขสิบเก้าณัฐพลค้ำชูครับจาก ที อาร์ ทีมอีเดมิสึครับ
แล้วพลครับเพิ่งเพิ่งกลับมาจากเนเธอร์แลนด์นะฮะ
ครับ
ไปขับขี่อยู่ที่โน่นมานะครับแล้วก็ไปเรียนมาเพิ่มเติมด้วย
ถัดไปหมายเลขยี่สิบเก้าณัฐวุฒิพุทธมาศครับ จาก ดับเบิลยู อาร์ ซี วาริคอนกรีต เค เอส Corset และหมายเลขหนึ่งเจ็ดหกสิทธิกรเชื้อทองครับจากคาวาสุพรรณนะครับ
อ๋อเต็นท์หลังนี้นี่เอง
อ่านี่แหละครับ
คาวาคาวาอินะศรีประจันวัฒนยนต์เต็นท์หลังนี้นี่เองนะฮะ
ครับ มาจากสุพรรณบุรีครับ
อยู่ด่านช้าง
ด่านช้าง
ด่านช้างสุพรรณบุรีอ่ะอยู่ใกล้ชัยนาทเนี่ย
มี มีหลายสาขาครับศรีประจันในอำเภอเมืองก็มีแล้วก็ศรีประจันก็มี
อยู่อ๋อ อยู่ใกล้บ้านหนู
ใกล้กันครับผมชัยนาทครับ
อ้าว ลำดับ
ลำดับต่อไปครับจะเป็นหมายเลข
บังไว้บังไว้
บังไว้ก่อนฮะกรรมการบังเอาไว้ฮะ
บังไว้ หนึ่งสามเก้า
หนึ่งสามเก้าฟังอีกครั้งครับ
ใช่ไหม
สองสามเก้าขออภัยครับ
สองสามเก้า
ชยากูลโกษาจันทร์นะครับจาก เค พี Service Silver Rock เลย ไอ อาร์ ซี ดี ไอ ดี สัญญาทีมครับ
แล้วก็หนึ่งหกสาม
หนึ่งหกสาม
เป็นรถสองจังหวะหรือเปล่าเที่ยวนี้
ต้องเดาว่าเป็น เค ที เอ็ม แน่นอนหนึ่งหกสามใช่เลยครับกิตติพิษประวันรำนะครับ เค ที เอ็ม นะครับฉลามอันดามันจัสวันดันหลอป พี ที ที วูฟช็อปนายกเอ
เอารถร้อยยี่สิบห้าสองจังหวะลงครับ
ครับผมตอนนี้ลำดับต่อไป
หนึ่งเจ็ดเจ็ด
หนึ่งเจ็ดเจ็ดจิรศักดิ์มูลธรรมานะครับ เค พี Service Silver Rock เลย ไอ อาร์ ซี ดี ไอ ดี สัญญาทีมใช้รถยามาฮ่าครับ
และหมายเลขแปด
หมายเลขแปดครับ
รายู
รายูอุมายังอีแปง ทีม Good Boy เอ็ม เอ็กซ์ และลำดับ ต่อไปครับ เก้าสิบแปด ครับ พรหมธนกรเฉลิมปิยชาติ จาก ซี เอ็ม เอ็กซ์ ชัยภูมิโมพิมาย เอ็น ซี Tractor อุดมชัย สองพัน นะครับ ใช้รถของคาวาซากิครับ ตอนนี้ Sighting Lap ครับ นักแข่งนะครับ อยู่ในสนามนะครับ บรรยากาศก็อย่างที่เราเห็นเลยนะครับนะสนาม Silver Rock Bike Park จังหวัดเลย ซึ่งก็รุ่นนี้นะครับ ลงทำการแข่งขันทั้งหมด สิบเอ็ด คันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูครับว่าผลงานของแต่ละคันจะเป็นอย่างไรนะครับ
สังเกตได้นะฮะบริเวณของ gate start นี่มีแท่นเหล็กตะแกรงเหล็กนะฮะ สลับสีน้ำเงินแดงไปนะครับตรงนี้นักแข่งนี่ ออกสตาร์ทบน gate start นะบนตะแกรงนะครับ พยางกูลครับ
และอีกสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวกล้องจะมาตัดภาพมาที่น้องกระต่าย และน้องส้มนะครับ
รู้จักชื่อเร็วจังจำได้เร็วมาก
ฟังหลายครั้งจนจำได้เลยครับตอนนี้ และ
กระต่ายไม้จันเปล่า
กรรมการที่ชู Engine Start นี้ชื่ออะไรครับพี่ตู่ครับ
คนไหนฮะ
อ่า
ต้องดูฮะโอไลหลักสีเปล่า โอโอไลหลักสีนะ
อ๋อครับผม
เขาอยู่ปืนใหญ่อาร์เซนอล
อ๋ออาร์เซนอลด้วยนะครับ เป็นปืนใหญ่นะไม่ใช่มินิคุกกี้ใช่ไหมครับ <laughs> มีอาร์เซนอลหลายอันนะครับ
เอาละครับตอนนี้ก็เลือก gate นะฮะตาม ผล qualify นะฮะ มีสิทธิ์เลือกก่อนนะฮะตามผล qualify
ครับ ก็เลือกเอาครับอยากจะออกสตาร์ทตรงไหนครับ
ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศนะฮะตรง ด้านหลังของ gate start นะฮะเป็นจุดที่นักแข่งนะฮะพี่เลี้ยงช่างเครื่อง ก็จะดูแลนะฮะ ในส่วนของนักแข่งของตัวเองนะนี่คือมิสเตอร์เคิร์ดนะครับที่เดินเสื้อน้ำเงินแดงเนี่ย
ครับ
มิสเตอร์เคิร์ดจากกู๊ดบอยทีม นะ
Good Boy Team ครับ ก็มาดูแลทางอายุมายามอีแปงนะครับ
จากฟิลิปปินส์นะครับ
ครับ
ก็ เขาเป็นทีมเขาเป็นทีมที่ไม่ก็นะ ก็แค่มีเฮลิคอปเตอร์ขับแค่นั้นแหละ
โอ้โห ไม่ธรรมดานะ มีเฮลิคอปเตอร์ครับ
ชีวิตนี้ยังไม่เคยนั่งเฮลิคอปเตอร์เลยนี่เขามีเฮลิคอปเตอร์ขับเฉยเลย
ยังไม่เคยเลยครับ ครับผม ไม่ธรรมดาครับ
นั่งแค่เครื่องก็ว่าดีแล้วนะ นั่งคูโบต้าก็ว่าแจ๋ว
อันนี้มาเป็นเฮลิคอปเตอร์ฮะ
คอปเตอร์เลย
ครับ
ไปมาแล้วน้องนิโม่อะไรเงี้ย
ครับ
คุณโบ๊ทรัตน์เป็นจักรไปแข่งจีนไปแข่งจีนโบ๊ท
ครับ นั่งเฮลิคอปเตอร์จากไทยไปจีนเลยป่ะครับอ๋อโอเคครับตกใจ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เพราะหมายถึงว่าเขามีคอปเตอร์ไว้ขับเล่นขับ
อ๋อ
ขับดูวิวของฟิลิปปินส์เขา
ครับ
นะก็ก็ดีฮะบ้านเราได้มีโอกาส ได้สัมผัสนะฮะสำหรับคนที่ใจดีๆนะฮะ
ครับ
ทีมทีมดีๆแบบนี้โอไล อันแน่กระดิกกระดิก
อ่าหันมาแล้วเนี่ย
ยิงกระต่ายยัง
ยิ้มด้วยครับ
แล้วกินน้ำส้มยัง เอาละ เดี๋ยวได้เวลาแล้วก็จะยกป้าย Engine Start นะฮะ คุณบำรุงจำปาเทศครับพี่แต่ก็ยังเป็นสื่อมวลชนในตำนานของเราเหมือนเดิมนะ
ครับ
อยู่มาตั้งแต่ผมขี่ขอโทษนะขี่ขี่
ครับ
เอ็ม ที เอ็กซ์ อะ
โอ้โห
ตั้งแต่ใช้ เอ็ม ที เอ็กซ์ แข่งอะ
เอ็ม ที เอ็กซ์ ครับผม
เจอแกแล้วไอ้หนุ่มเมืองหมอแคนแดนหมอลำเขาว่าผม
อ่า ครับผม
ผมบอกไม่ใช่ผมไม่เคยเป่าแคน
อ่า
<laughs> เขาบอกว่าเมือง
อ๋อเมือง
เมืองหมอแคนแดนหมอลำ
จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดขอนแก่น
อ่า ขอนแก่นนะครับ
ขอนแก่น
ขอนแก่น
เออพูดให้มันชัดๆหน่อย
อ่า ขอนแก่น
พูดอังกฤษชัดพูดอีสานต้องชัดด้วย
ขอนแก่น อ่า โอเคจะได้
อืม
จะได้เป็น เขาเรียกเป็นถ้าภาษาอังกฤษเรียก pronunciation อ่า
อ่าแต่ว่าอย่าชัดเกินไปนะ
การออกเสียง อ่าครับผม
ขอนแก่น เป็นจอจานขอนแก่น
อ่า จอจาน
อ่ะตอนนี้ก็
นี่นะครับ สิบเอ็ด คันครับ
อืม
ความสนุกสนานกำลังจะเริ่มขึ้นสำหรับรุ่น Junior Pro เอ็ม เอ็กซ์ ทู นะครับ อายุ สิบสี่ถึงยี่สิบ ปีครับ
ดูคะแนนสะสมกันหน่อยไหม
อ้าวได้เลยครับพี่ตู่ครับ
อ่าเพราะว่าในเรื่องของคะแนนสะสมนี่มันมีผลให้เราได้มาลุ้นกันนะฮะ
ครับ
โดยเฉพาะในรุ่นจูเนียร์สองร้อยห้าสิบนะฮะตอนนี้ก่อนที่จะยกป้ายขึ้นนะเบอร์สิบเจ็ดครับ
เบอร์ สิบเจ็ด นะครับ พันธการบุญชาลีครับ Honda Asia บอวิน พี ที Rubicon อยู่ที่ แปดสิบสาม คะแนนนะครับอันดับหนึ่งนะครับ
โอ้ ห่างเยอะเนาะ
เยอะครับ อันดับที่ สอง เป็นหมายเลข สาม อนุกูลวิบูลย์สิริชัย ดับเบิลยู อาร์ ซี วาริคอนกี เค เอส คอเซตอยู่ที่ ห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้าแต้ม
ห่างกันพอสมควรนะครับ และไล่มาติดๆนะครับ
อืม
จะเป็นกิติพิษประวันรำนะครับ ฉลามอันดามันดัสจัสวันดันลอป พี ที วูฟช็อปนายกเอมีอยู่ ห้าสิบสาม คะแนนนะครับ ไล่กันเลยติดๆเลยครับผมอันดับที่ สี่ ครับสิริกรเชื้อทองจากคาวาสุพรรณนะครับ มีอยู่ ห้าสิบ คะแนน แล้วก็ ลีเฮายูนะครับลีเฮายู
บ้านเขามีแข่งด้วยเขาไม่ได้มา
อ่าไม่ได้มานะครับ จากยามาฮ่าเบนประสิทธิ์เลสซิ่งครับ มีอยู่
อ่ะ
สี่สิบเก้า คะแนน
เอาละครับรู้แล้วเราก็มาดูการแข่งขันกันครับตอนนี้พร้อม
เครื่องติดแล้ว
สิบสามนาทีสองรอบ
พอมารุ่นนี้เสียงเครื่องเริ่มเริ่มดังขึ้นมา
อันนี้กระต่ายอันนี้กระต่ายและน้ำส้มยกไป
สามสิบวิ
น่าจะน้ำส้ม
กระต่ายครับ
เหรอ
ชูป้ายสิบห้าวิชื่อน้องกระต่ายส่วนน้องน้ำส้มชูป้ายสามสิบวิครับ จำชื่อได้แล้วจำชื่อได้แล้ว
เอาละ สัญญาณพร้อมแล้วนะครับ
พร้อมแล้ว ห้าวินาที ไปแล้วครับผม
รู้สึกจะเป็นรถน้ำเงินน้ำเงินครับยามาฮ่า
รุ่นนี้มากันดุเดือดเหลือเกินครับ
หนึ่งสามเจ็ดเปล่า ไทยนั้นชัยลบหรือเปล่าครับ
ชัยลบใช่ไหม
ฟอร์มเดิมเลยครับ ไทยนั้นชัยลบครับ ออกมาเป็นผู้นำครับมาไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ไปได้สวยงามครับหนึ่งสามเจ็ดนะฮะจาก เค สี่ห้า แม็กซิม่านะครับ เค สี่ห้า แม็กซิม่าทอยลีดีไซน์สมุนไพรพรมรังสีเอา ล้มลงไปแล้ว
มีพับไปนิดนึงครับตรงทางเลี้ยวครับ
แม่ไปล้ม <coughs> เอาแล้วครับรู้สึกว่าจะเป็นฉลามอันดามันหรือเปล่านะครับ สำหรับหมายเลขหนึ่งหกสามน่าจะเป็นรถสองจังหวะ ในอันดับที่สอง ในอันดับที่สองครับสำหรับรถสองจังหวะ ตอนนี้ก็ มาชัยนะชัยลบกิติวิทย์วันลำนะครับแล้วก็ณัฐวุฒิพุทธมาศอนุกูลวิบูลย์ศิริชัยชยางกูลโกษาจันทร์นะครับ อันดับที่สองยังคงอยู่นะครับ ณัฐวุฒิพุทธมาศ เก้ายี่สิบเก้านะครับในอันดับที่สอง
โอ้โหตอนนี้
เอาแล้วครับสองจังหวะกับสี่จังหวะน้องอู
ขับเคลื่อนกันดุเดือดเหลือเกินครับ
ระหว่างสองจังหวะกับสี่จังหวะสองจังหวะที่สีส้ม เค ดี เอ็ม นะครับ
ครับ
ของฉลามอันดามันนะฮะเอาแล้วครับโดนเบียดไหมไม่โดนครับ
ครับผม
ฉลามอันดามันนะฮะรถสองจังหวะนะเอาแล้วครับโดนไปเรียบร้อยครับ
เอาละครับโดน ฉีกขึ้นมาครับ
แม่ แรงท้อของสี่จังหวะมันไวกว่านะแต่การพลิกรถร้อยยี่สิบห้ามันดีกว่า
ถูกต้องครับ แต่นี่อาศัยเทคนิคครับผมสองจังหวะก็สามารถแซงได้
ก็การการพลิกรถมันไวกว่าไงสองร้อยยี่สิบห้ามันเบากว่า
ครับ
หมายเลขหนึ่งหกสามโดนไปแล้วครับ มารู้สึกว่าจะจากด้านหลังนะ หมายเลขสิบเก้าณัฐพลค้ำชู นะฮะตอนนี้ผ่านไปแล้วนะฮะขึ้นมาแซงหน้า ในส่วนของ ฉลามอันดามันนะกิติพิษประวันลำนะหมายเลขเก้าณัฐพลค้ำชูขึ้นมาแล้วแล้วก็ในอันดับที่สามก็น่าจะเป็นหมายเลขยี่สิบเก้าณัฐวุฒิพุทธมาศ แล้วตอนนี้หล่นเป็นอันดับที่สี่สำหรับกิติพิษประวันลำนะครับหล่นเป็นอันดับที่สี่ หล่นมาเป็นอันดับที่สี่ครั้งหนึ่งแล้วนะตอนนี้ ตอนนี้ก็เห็นนะว่าในอันดับที่สองอันดับที่หนึ่งสำหรับ ผู้ที่นำอยู่คือชัยอนันต์ชัยรบนะ
ใช่ หมายเลขหนึ่งสามเจ็ดนะครับผม
แล้วก็ตามมาด้วยณัฐพลค้ำชูนะครับ ในอันดับที่สอง ยังมาได้ดีครับสำหรับณัฐพลค้ำชูนะครับ ชัยอนันต์ชัยรบยังเป็นผู้นำครับ
ครับ จากทีมเค
แล้ว
สี่สิบห้า Maxima ชอรี่ ชอรี่ดีไซน์สมุนไพรพรหมรังสีครับ แล้วก็ณัฐพลคำชูนะครับอันดับที่สอง
เอาแล้วครับ ตอนนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับ มาฉลามอันดามันนะคิ้วบรรณาการขึ้นมาอีกหนึ่งตำแหน่งครับ กิติพิษปวรัมโดนไปอีกหนึ่งตำแหน่ง แล้วก็รถข้างหลังก็เลียงมาเลยครับแล้วก็ขึ้นมาอีกตำแหน่งนะ
ครับ
แล้วกิติพิษปวรัมก็โดนไปอีกแล้วนะอีก โอ้โห พยายามหนีหมายเลขสามอนุกูลวิบูลย์สิริชัยครับ
ก็ถือว่าจาก อันดับที่หนึ่งกับอันดับที่สองนี้ค่อนข้างห่างกันพอสมควรเลยฮะ
ฮะค่อนข้างห่างเลยนะฮะ
ครับ หนึ่งสามเจ็ดกับหมายเลขสิบเก้าณัฐพลคำชูครับ
ไทยนั้นใช้ลบนี่ตอนนี้ค่อนข้างห่างไปแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็จับอยู่ที่หมายเลขหนึ่งหกสามนะฮะโดนไปอีกหนึ่งตำแหน่งครับ สำหรับอนุกูลวิบูลย์สิริชัยก็ขึ้นหน้าไปเรียบร้อย ไปอีกหนึ่งตำแหน่งทำให้ ในส่วนของสิทธิวิทย์ประวันลำนะครับ ไม่สามารถที่จะเอาตำแหน่งคงไว้ได้นะครับ เป็นรถสองจังหวะนะครับรถสองจังหวะ สองสามเก้านะฮะตอนนี้ก็ พยางกูลโกษาจันนะฮะ รู้สึกว่าจะพยายามหนีน้องโน่อนุกูลวิบูลย์สิริชัยครับ สำหรับหมายเลขสองสามเก้า เป็นตำแหน่งที่ห้ากับตำแหน่งที่หกนะครับ ตอนนี้อนุกูลวิบูลย์สิริชัยเนี่ยขึ้นมาอยู่หน้า ของ กิติพิษประวันลำในตำแหน่งที่เจ็ดนะครับ อนุกูลวิบูลย์ศิริชัยมาในอันดับที่หกแล้ว น้องโน่นะฮะ แล้วก็มาถึงตรงนี้ครับ ด้านบนของสนามนะครับ กล้องนี้จับอยู่อันดับที่ห้าอันดับที่หกนะครับ อันดับที่หกกับอันดับที่เจ็ดนะครับ อันดับที่หกนั่นคืออนุกูล วิบูลย์ศิริชัยหมายเลขสามกับ เค เอ็กซ์ เอฟ คันนี้ครับ แล้วก็ในส่วนของ เค ดี เอ็ม เป็นอันดับที่หกนะครับ
ครับ
ที่เจ็ดนะฮะกิตติพิษประวันลำครับ ท่านผู้ชมก็ชมชมการแข่งขันนะครับกับ Junior Pro MX ทู นะครับ สนาม Silver Rock Bike Park จังหวัดเลยนะฮะของการแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่หก
ครับ
ของการแข่งขัน FMSCT Thailand Motocross สองพันยี่สิบห้า นะครับ ตอนนี้ในกลุ่มหน้ายังเป็นของชัยอนันต์ชัยลบ อันดับที่สองณัฐพลค้ำชูนะครับอันดับที่สามณัฐพลพุทธมาศอันดับที่สี่พันการบุญชาลีท่านผู้ชมสามารถเช็คเวลา
ณัฐวุฒิพุทธมาศ
real time ได้เลยนะฮะ
ครับ
กับ Speed High นะฮะ กับ Speed High ได้เลย อันนี้ก็ตัดภาพมาอีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของ ผู้ที่อยู่ในอันดับที่สี่และอันดับที่ห้าคือพนักงานบุญชาลีหมายเลขสิบเจ็ด อยู่ในอันดับที่สี่นะฮะแล้วก็ในอันดับที่ห้านี่เป็นของอนุกูลวิบูลย์สิริชัยอ้อ มาดูกันอีกทีนะฮะ ตำแหน่งที่หนึ่งนั้นยังเป็นของในส่วนของ หนึ่งสามเจ็ดนะฮะชัยนันชัยลบและอันดับที่สองก็ยังเป็นของธนพลคำชูก็ใช้สองจังหวะเหมือนกันนะครับมาเป็นอันดับที่สองอันดับที่สามหมายเลขยี่สิบเก้านะครับณัฐวุฒิพุทธมาศ
ครับ
แล้วก็ในอันดับที่สี่นะครับ เป็นของบรรณการบุญชาลีหมายเลขสิบเจ็ดและอันดับที่ห้าชยางกูลโกษาจันทร์ อันดับที่หกอนุกูลวิบูลย์สิริชัยนะ แล้วก็อันดับที่เจ็ดศิริกรเชื้อทองอันดับที่แปดกิติพิษประวันลำครับ
ตอนนี้ภาพตัดมาอยู่ ตำแหน่งตรงกลางนะครับ
กดแซงเข้ามาครับ สำหรับโนอนุกูลวิบูลย์สิริชัยนะครับ จะทำได้หรือเปล่าจากชยางกูลโกษาจันทร์ ตอนนี้เบอร์เริ่มจะมองไม่เห็นแล้วนะฮะ
ก่อนเนี่ยจาก มีดินกระเด็นขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับ หลังจากที่ปรับสภาพสนามไปเมื่อกี้
ก็มีการ ในการลั่นน้ำนะครับเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ไม่มีฝุ่นขึ้นมาด้วยนะฮะแล้วก็
ครับ ครับ
ทำให้นักแข่งนั้นก็ต้องพยายามตรงนี้นะฮะ รายงานจากผลการแข่งขันในขณะนี้สำหรับชัยนันชัยรบนะครับจาก เค สี่ห้า แม็กซิมาทอยลีดีไซน์อันดับที่หนึ่งและอันดับที่สองณัฐพลคำจูจาก ที อาร์ ทีมนะครับหมายเลขสิบเก้าอันดับที่สามหมายเลขยี่สิบเก้าณัฐวุฒิพุทธมาศนะครับและอันดับที่สี่นะครับหมายเลขสิบเจ็ดพันธการบุญชาลีนะฮะส่วนอันดับที่ห้าเป็นของอนุกูลวิบูลย์สิริชัยนะครับอันดับที่หกนั้นก็ยังเป็นของ
ครับ ชยางกูลโกษาจันทร์
พยากูลโกษาจันทร์ครับ
ครับ
และอันดับที่เจ็ดนะครับเป็นของสิทธิกรเชื้อทองนะครับ
แล้วตอนนี้การแข่งขัน
อันดับที่แปดของรายูฮะ
รายูใช่ครับจาก อินโดนีเซียนะครับ
อันดับที่สิบ ที่เก้านะจิรศักดิ์มุนมาและที่สิบนี่กิติพิษประวันลำนะครับ รถสองจังหวะมีสองคันนะครับในอันดับที่สองในขณะนี้คือหมายเลขสิบเก้า
ครับ ครับ
ณัฐพลคำชูแล้วก็ในส่วนของกิติพิษประวันลำ การแข่งขันยังดำเนินไปเรื่อยๆนะครับ เรียกว่านวดไปเรื่อยๆเลยทีเดียวจากสนาม Silver Rock Bike Park ขอบคุณอีกครั้งครับสำหรับการกีฬาประเทศไทยครับน้องหมูครับ
ครับ
แล้วต้องขอบคุณกองทุนพัฒนา
การกีฬาแห่งชาติครับแล้วก็สมาพันธ์กีฬาแข่งรถจักรยานยนต์ในประเทศไทยครับหรือ
การกีฬาแห่งชาติด้วย
FMSCT นะครับ MSAT สมาคมกีฬา แข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยนะครับรถจักรยานยนต์ Honda นะครับ น้ำมันเครื่อง อี ดี เอ็ม Mitsu ผลิตภัณฑ์ยาง Pirelli Bridgestone ผลิตภัณฑ์ยาง Bridgestone นะครับผลิตภัณฑ์ยาง ไอ อาร์ ซี ผลิตภัณฑ์โซ่ ดี ไอ ดี ผลิตภัณฑ์สิงห์นะครับจากบริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัดนะครับ Best Sublimation นะครับผู้จำหน่ายกระดาษพิมพ์เสื้อครับ ผลิตภัณฑ์โช้คกาซี่ครับจากบริษัทสยาม Suspension Innovation จำกัดนะครับเอาไพสตาร์ครับสำหรับผู้ผลิตชุดขับขี่มอเตอร์ไซค์จากอิตาลีนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณช่วงล่างที่สร้างขึ้นมาให้กับนักขี่แต่ละท่านโดยเฉพาะเทคนิค Racing Suspension จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ และที่สำคัญนะครับสถานที่ของเรานะครับ Silver Rock Bike Park อำเภอเมืองเลยจังหวัดเลยนะครับ ต้องย้ำอีกครั้งนะครับแฟนๆนะครับที่กำลังรับชมอยู่นะครับและแฟนๆที่อยู่ที่สนามนะครับสามารถรับติดตามข่าวสารทางเพจ FMSCT Thailand Motocross and Road Racing Championship ได้นะครับทาง Facebook นะครับเราก็จะมีการ live streaming แล้วก็มีข่าวสารต่างๆนะครับรวมถึงผลการแข่งขันของนักแข่งในแต่ละรุ่นให้ทุกๆคนได้รับทราบกันนะครับ เอาละครับ เราก็ไปกันต่อครับกับสนาม Silver Rock นะครับในรุ่น Junior Pro MX ทู ครับ ชัยอนันต์ชัยลบยังเป็นผู้นำอยู่อันดับหนึ่งนะครับลำดับที่สองเป็นหมายเลขสิบเก้าณัฐพลคำชูและยี่สิบเก้าณัฐวุฒิพุทธมาศนะครับ เราต้องมาดูครับว่าสามตำแหน่งนี้จะเปลี่ยนกันหรือเปล่า
ตอนนี้ อันนี้คืออันดับที่สามกับอันดับที่สี่นะครับระหว่างณัฐวุฒิพุทธมาศนะครับพร้อมกับพนักการบุญชาลีนะฮะ
ครับ ต้องแย่งกันนะครับตรงนี้
โอ้โหก็ค่อนข้างที่จะแบบโอ้โหนี่ครับเสียพงในครับกองเชียร์ส่งกรี๊ดสนั่นเลยนะตอนนี้
ตำแหน่งโอกาสเปลี่ยนได้ตลอดเวลาครับ
โดยพนักการบุญชาลีหมายเลขสิบเจ็ดเป็นรถฮอนด้าจากฮอนด้าเอเชียบอวินเนาะ
ครับ
นะสำหรับพนักการบุญชาลีฮอนด้าเอเชียบอวิน
ครับ
พี ที ที ลูบิแคน นะฮะ ของ วีเซอร์วิส บิสโตนด้วยนะครับ ยังทำอะไรไม่ได้ครับ ณัฐวุฒิพุทธมาศก็ยังคงหนีไปเรื่อยเป็นนักแข่งเมืองเลยฮะ
ใช่ครับก็ถือว่าเป็นเจ้าถิ่นนะ
สำหรับณัฐวุฒิพุทธมาศครับผม ณัฐวุฒิพุทธมาศจากจังหวัดเลยจาก ดับเบิลยู อาร์ ซี วลิตคอนกรีต เค เอส คอเซ็ตครับ ของไม้อันนี้ อันดับที่สามแล้วก็อันดับที่สี่ด้วยนะฮะ เอาละครับการแข่งขันถ้าผู้นำผ่านเข้ามาจะเหลืออีกสองรอบแล้ว
สองรอบสุดท้ายเราจะได้เห็นนะครับ การช่วงชิงตำแหน่งกันในช่วงสองรอบสุดท้ายนี่เป็นช่วงที่สำคัญมากนะครับ เอาแล้วยี่สิบเก้ากับสิบเจ็ดแล้วณัฐวุฒิพุทธมาและภัตการบุญชาลีครับกำลังช่วงชิงตำแหน่งกันในอันดับที่สามนะครับเรามาดูกันครับว่าณัฐวุฒิพุทธมาศนั้นจะ รักษาตำแหน่งในอันดับสามได้หรือไม่ครับ
ตอนนี้เกมการแข่งขันเริ่มมามันในกลุ่มหลังมากกว่านะครับ
ถูกต้องครับ
โดยเฉพาะพนักงานบุญชาลีนะพยายามไล่ณัฐวุฒิพุทธมาศ จะเอาที่สามให้ได้นะจะเอาที่สามให้ได้เลย ณัฐวุฒิก็บอกแหมมาถึงถิ่นแล้วยอมได้ไง
ถูกต้อง
อ่ายอมไม่ได้
เปรียบเสมือนเป็น home race ของเขาเลยฮะ
เพราะว่าน้องกระต่ายดูอยู่
อ่า
น้องกระต่ายกับน้องส้มดูอยู่
ครับ
ยอมไม่ได้ ณัฐวุฒิพุทธมาศบอกเป็นคนเมืองเลยยอมไม่ได้
ไม่ได้ครับผม แฟนๆจังหวัดเลยก็ให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามเลยฮะ
ครับผมเอาละครับ
ไปแล้ว
มาถึงตรงนี้นะ มายังแต่ณัฐวุฒิพุทธมาศไม่ได้เลยสำหรับพนักงานบุญชาลีครับ จากฮอนด้าเอเชียบอวินนะครับ สำหรับพนักงานบุญชาลีฮอนด้าเอเชียบอวิน พี ที ที ลูบิแคนบริดสโตนไอซีนะ อาร์ ดี ดี นะครับ วีเซอร์วิสนะครับเอาละภาพจับอยู่ในตำแหน่งผู้นำครับเหลืออีกไม่กี่เมตรแล้วครับ
ครับ
อ่าเหลือระยะทางอีกไม่ไกลแล้ว
โอ้โหตอนนี้
ตอนนี้สำหรับผู้นำนะครับ
ดูจากภาพแล้วเกือบจะมีการแซงกันเล็กน้อยฮะ
อ่า โอ้แล้วก็ตอนนี้ครับ
นี่แหละครับ
อ่าเสียงกรี๊ดด้านหลังครับเอาประการบุญชาลีครับรัฐวุฒิพุทธมาศครับมีตัดในตัดนอกบังลายกันตลอดครับเอาแล้วครับ
จี้กันมาแล้วครับ โอ้โห นี่แหละครับ
อ่า กองเชียร์ชาวเลยก็ส่งเสียงเชียร์สนั่นครับ
นี่แหละครับ
อ่าก็ตัดกันอีกครั้งหนึ่งครับ ตัดกันอีกครั้งหนึ่งในขณะที่โอ้โห มันจริงๆครับก็เป็นกลุ่มหลังนะเอาละน้องโน่อานุกูลวิบูลย์ศิริชัยอ๋อกักกันใช่ไหมกักกันใช่ไหมเดี๋ยวโดนฉันเดี๋ยวโดนฉัน
ครับผม ครับ โดนฉันแน่นอนครับ โอ้โหนี่แหละครับความมันของมอเตอร์ครอสนะครับที่โอกาสตำแหน่งเปลี่ยนได้ตลอดนะครับในยิ่งสองรอบสุดท้ายฮะ
เรามาดู ในกลุ่มหลังนะครับตอนนี้กับตำแหน่งที่แย่งชิงกันอยู่ในขณะที่ ผู้ที่จะเข้าเส้นตอนนี้ก็ เข้าเส้นมาเรียบร้อยเลยนะสำหรับ
ครับชัยอนันต์ชัยรบนะครับหมายเลขหนึ่งสามเจ็ดครับ
ไอ้นั้นชัยรถมานะ แล้วก็เป็นรถสองจังหวะของน้องกันณัฐพลค้ำชูครับ
ครับ
หมายเลขสิบเก้าเข้ามาอันดับที่สองครับสองจังหวะนะครับ
ครับ
ส่วนอันดับสามกับสี่ครับ เรามาดูคู่นี้กันครับ
คู่นี้ครับ
มาพนักงานบุญชาลีณัฐวุฒิพุทธมาศครับ อ่าแล้วก็เผลอแวบเดียวฮะแล้วก็ตามมาด้วยอนุกูลวิบูลย์สิริชัยครับและชยางกูลโกษากันนะในอันดับที่หก นะตอนนี้ตำแหน่งก็ยังลดยังเข้าไม่หมดนะเรามาดูตำแหน่งที่หกชยางกูลโกษาจันทร์ครับชยางกูลโกษาจันทร์มาตอนนี้ก็เข้ามาเป็นอันดับที่หกครับ
ครับ
และอันดับที่เจ็ดนะสิทธิกรเชื้อทองจะเข้ามาไหม ในอันดับที่หกนะครับ เข้ามาหรือไม่ฮะอ่าเป็นอันดับที่หกชยางกูลโกษาจันทร์อันดับที่เจ็ดสิทธิกรเชื้อทองครับอ่ะเดี๋ยวเรานะพบบรรยากาศตรงนี้กันแล้วนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาในรุ่นต่อๆไปเดี๋ยวเราไปพบกับผู้สนับสนุนรายการของเราดีกว่า
ครับ ได้เลยครับเดี๋ยวเราไปพบกันครับ ครับผมก็เรากลับมาที่สนาม Silver Rock จังหวัดเลยนะครับเราจะเข้าสู่พิธีการมอบรางวัลนะครับสำหรับการแข่งขันในรุ่นเมื่อสักครู่นี้สำหรับ Junior Pro MX ทู ครับ โดยเราได้รับเกียรติจากคุณปิยบุตรกองกัลยานะครับกรรมการ ผู้จัดการนะครับผมของ Silver Rock นะครับ หรือคุณยอดนะครับ ก็เดี๋ยวให้เกียรติมอบรางวัลนะครับเริ่มต้นจากในลำดับที่ห้านะครับ อนุกูลวิบูลย์สิริชัยนะครับ ดับเบิลยู อาร์ ซี วาริสคอนกรีต เค เอส คอเซต อิเดมิสึ สกลนครครับ ครับผม แล้วก็ลำดับต่อไปครับลำดับที่สี่ครับณัฐวุฒิพุทธมาศนะครับ ดับเบิลยู อาร์ ซี วาริสคอนกรีต เค เอส คอเซต จังหวัดเลยครับ ก็มอบเป็นเงินรางวัลนะครับจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติแล้วก็ทางน้ำมันเครื่องอิเดมิสึด้วยนะครับ ครับผมลำดับถัดไปครับในลำดับที่สามครับพนักการบุญชาลีครับ Honda Asia บอวิน พี ที ลูบิแคนจังหวัดสระแก้วครับ แล้วก็มอบน้ำมันเครื่องอิเดมิสึด้วยครับให้กับนักแข่งนะครับแล้วก็ถัดไปครับลำดับที่สองครับณัฐพลคำชูจาก ที อาร์ ทีมอิเดมิสึครับจังหวัดชลบุรี ครับแล้วก็มีเงินรางวัลจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติด้วยครับ
พร้อมน้ำมันเครื่องอิเดมิสึนะครับ
ครับ และผู้ชนะเลิศของเราในวันนี้ครับหมายเลขหนึ่งสามเจ็ด ชัยอนันต์ชัยรบจาก เค สี่สิบห้า Maxima ชอลี่ดีไซน์สมุนไพรพรมรังสีจังหวัดราชบุรี
แล้วก็เงินรางวัลกองทุนทั้งหมดอีกเจ็ดรางวัลตามนี้เลยครับ นี่คือเงินรางวัลของกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
ครับ
ขอบพระคุณนะครับในส่วนของ คุณ ปิยบุตรกองกัลยานะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทซิลเวอร์ล็อกไบพาร์คนะครับพร้อมกันนี้วันพรุ่งนี้นะครับ
ครับ
ยังมีการแข่งขันอีกหนึ่งสนาม
หนึ่งสนาม
อ่านะคุณยอดบอกว่ามากันเยอะๆ